ลนุบันสามเดี๋ยวเธอว่นุบันสามเราปวดเจ็เดี๋ยวเธอเอาแล้แล้วเดี๋ยวอู้เอาแล้วค่ะไปเอออู้มปวเดี๋ยวเน้ยกันอ๋อเขปวดเจ็บด้นะเบี้ยอันเด็เบี้ยน่เจ๋งี่ไหนกูเออออเออออเอเอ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 อออเอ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 อออเเออเออ

บรรยากาศวันนี้อารมณ์หมอกจะไม่เห็นอะไรเลยเดี๋ยวมดจะมาต้องเนี่ยผู้ช่วยมือขว้าหรอนะเตี๋ยวเ้าแล้วเดี๋ ทุ่มมือมาเกือบไมงานเนอะทุ่มมือม,มาจ้าทุ่มมือไป่ายแมวสีขาวดูเฮ้ยสู้ไหมดูพี่สู้ตายเนาะวันนี้ยี่สิบกิโลอเคไหม <laughs> วันนี้ยี่สกิโลนะ ไม่ไหวไม่ไหวแล้วมันนั้น16กิโลครึ่งมาแต่วันน e? ั้นจะ20กิโลจมาไหวอ่ะฮะเสวนา่ะะใจเย็นๆกาจิจจจ๋าล่เลโอ้โปะเดี๋ยวจุด่อยใช่กะพิว่าดนยังไงเพีมามา จ <a> okay. mm ้าจ้าจ้าจ้าอ้าแล้วแล้หนูเธอทำยังไมดเยเงาเลยตองว่าแลวอาวัโหลยิงโสมโป้เอย่ข้างหน้าไม่จบโดนยเาเลยโ